อยู่ที่ใจ เรามีกระบี่ ดุจซามูไร ไรกระบวนท่า ขุนเขาทะเล มิอาจขวางหน้า นี่คือศรัทธา แลกมาด้วยความมุ่งมั่น หากวันนั้น ยอมแพ้แต่แรก วันนี้เราคง เป็นคนหมดฝัน รู้แจ้งทำจริง อดทนอดกลั้น จึงมีรางวัล ตอบแทนเป็นกำลังใจ ทะเลที่ลึก ขุนเขาสูงชัน ขอบฟ้าแห่งฝัน นั้นเราจะไป หนทางถูกต้อง แม่นยำจำขึ้นใจ มารวมเดินทัพทางไกล มีชัยชนะรอเรา